สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิก ร้อยแปดเลขรวยทุกท่านนะคะ สูตรการคำนวณคลิปนี้ค่ะ สูตรเลขดับ ดับหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก กันยาหกสามค่ะ โดยสูตรนี้นะคะ งวดที่แล้วนะคะ เลขดับนะคะ สิบหน่วยบนเราคำนวณเลขดับได้เลขศูนย์นะคะ ผลการออกรางวัลนะคะ สามตัวบนออก เก้าเก้าเจ็ด ก็สามารถดับได้อยู่นะคะ ก็จะนำสูตรนี้นะคะมาคำนวณต่อในงวดนี้เลยค่ะ สูตรการคำนวณไม่ยากใช้หลักสิบบวกหลักหน่วย ผลลัพธ์ที่ได้นำมาลบสองคงที่นะคะ ก็จะได้เป็นเลขดับหลักสิบและหลักหน่วยบนค่ะ ก็จะใช้เลขเก้าบวกห้านะคะ เก้าบวกห้าได้สิบสี่ สิบสี่ นำสิบสี่มาลบสองค่ะ เหลือสิบสอง เราจะใช้เลขดับเฉพาะเลขสองตัวท้ายค่ะ ก็คือผลการออกรางวัลค่ะ ออก ห้า หก เจ็ด ค่ะ ก็สามารถดับได้ถูกต้องนะคะ เลขสองไม่มาให้เห็นในหลักสิบและหลักหน่วยบนค่ะ ต่อไปนะคะ หกบวกเจ็ดได้สิบสาม สิบสาม เราก็จะนำเฉพาะเลขสามตัวนี้นะคะ มาลบนะคะ สามลบสองเหลือหนึ่งค่ะ ก็จะได้เลขดับหลักสิบหน่วยบนคือเลขหนึ่ง ผลการออกรางวัล สามตัวบนออก เก้า หก เจ็ด ก็สามารถดับได้ถูกต้องนะคะ หลักสิบหน่วยบนเข้าที่เลขหก เจ็ด ค่ะ ก็ดับได้ถูกต้องต่อไปนะคะ หกบวกเจ็ดได้สิบสาม สิบสาม เรานำเฉพาะเลขสามตัวท้ายนะคะ มาลบสองค่ะ สามลบสองเหลือหนึ่ง เราก็นำเลขหนึ่งนี้นะคะ มาเป็นเลขดับหลักสิบและหลักหน่วย ก็ผลการออกรางวัลนะคะ ออกสองห้าแปดค่ะ เราก็สามารถดับได้นะคะสำหรับงวดนี้ เพราะว่าเลขดับเข้าที่เลขหนึ่ง สามตัวบนเข้าสองห้าแปดก็ไม่มาให้เห็นนะคะสำหรับงวดนี้ค่ะ ต่อไป ห้าบวกแปดได้สิบสาม นำเฉพาะเลขสามตัวท้ายมาลบ สามลบสองเหลือหนึ่งก็ได้เลขดับคือเลขหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ ผลการออกรางวัลนะคะ ออกสองแปดหกก็สามารถดับได้นะคะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปเลยแปดบวกหกได้สิบสี่ สิบสี่นำเฉพาะเลขสี่มาลบ สี่ลบสองเหลือสอง นำสองนะคะมาเป็นเลขดับ ผลการออกรางวัลค่ะ ออกสามเก้าหนึ่ง เลขสองก็สามารถดับหลักสิบและหลักหน่วยบนได้ถูกต้องนะคะ พอเลขสองไม่มาให้เห็นค่ะ ต่อไปค่ะ เก้าบวกหนึ่งได้สิบนะคะ นำสิบมาลบสองค่ะ สิบลบสองก็เหลือแปด ผลการออกรางวัลนะคะ แปดหนึ่งหนึ่ง ก็สามารถดับได้ถูกต้องนะคะ เพราะสูตรนี้เป็นสูตรดับหลักสิบและหลักหน่วยบนนะคะ เลขแปดก็สามารถดับได้ถูกต้องค่ะ เพราะไม่มาให้เห็นในหลักสิบและหลักหน่วยบนนะคะ เป็นสูตรดับหลักสิบและหน่วยบนนะคะ ไม่ใช่ดับหลักร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เข้าถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง นำสองมาลบสองค่ะ สองลบสองเหลือศูนย์ เลขดับสิบหน่วยบนก็ดับได้เลขศูนย์นะคะ ผลการออกรางวัลคือ เก้าเก้าเจ็ด ค่ะ ก็สามารถดับได้ถูกต้องนะคะ หลักสิบและหลักหน่วยบนก็เข้าที่เลขเก้าและเลขเจ็ด เลขศูนย์ก็ไม่มาให้เห็นในสองหลักนี้นะคะ ก็ดับได้ถูกต้องค่ะ ทีนี้เราจะมาดูเลขดับสิบหน่วยบนในงวดวันที่ สิบหก กันยายน หกสาม นะคะ ก็ใช้ เก้าบวกเจ็ด ค่ะ เก้าบวกเจ็ด ได้สิบหก เก้าบวกเจ็ด ได้สิบหก สิบหก นำเฉพาะเลขหกมาลบนะคะ หกลบสอง ได้สี่ค่ะ เลขดับในสูตรนี้นะคะ งวดนี้ก็จะดับหลักสิบและหลักหน่วยบนที่เลขสี่นะคะ เลขดับนี้จะดับได้จริง ดับได้อยู่หรือไม่เราก็ต้องมารอลุ้นผลกันค่ะ ช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอนะคะ ส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ โปรดใช้สติในการตัดสินใจค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้เฮงเฮงรวยรวย สวัสดีค่ะ